สวัสดีครับพี่น้องครับ จ่านัทลัดเลาะครับผม ช่วงนี้ก็บ่สบายครับผม <laughs> ตรวจโควิดพ้อครับ ก็ ก่อนที่ตรวจนี่ก็ ไข้อยู่จัก 3 มื้อพี่น้อง <laughs> มื้อที่ 3 มื้อที่ 4 มาค่อยตรวจพ้อครับ มื้อแรกตรวจบ่พ้อ ก็อาการดีขึ้นหลายแล้วครับ ขอบคุณที่ เป็นห่วงครับผม FC เพิ่นถามมาหลังไมค์ โอ้ เป็นห่วงหลายซั่นว่า มื้อใดสิไปไสไปเบิ่งเนาะซั่นว่า เพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะ ก็สำบายดีครับ ก็เจ็บคอครับผม แล้วก็เสียงแหบเนี่ย แต่ว่าก็ ถือว่าเกือบปกติแล้วครับผม แต่ว่าตรวจ ตอนนี้ตรวจก็ยังขึ้นอยู่ <laughs> ยังไปไสบ่ได้ครับ ขอบคุณหลายๆครับ หลายๆที่เป็นห่วงครับผม เสียงอาจสิแหบแหน่พี่น้อง อาจสิบ่ชัดเจนปานใดเด้อ พอดีนอนอยู่ซื่อๆแล้วมัน เจ็บคิงครับ <laughs> แล้วมา เลื่อนเบิ่งคอมเมนต์ของพี่น้อง แล้วก็เพิ่นว่า ไปเบิ่งคลิปหนึ่งครับผม คลิปไอ้ เฮ็ดตุ้มปลาไหลเนาะ บัดนี้ เพิ่นว่าเฮ็ดแต่ ตูดมันครับเฮ็ดดากตุ้มนี่เฮ็ดไวโพดมา รีบพาไวโพดเบิ่งบ่ทัน เหตุผลช่วงนั้นก็คือว่าย้านคลิปมันยาวครับผมแล้วก็ฟ้าวรีคลิปครับผม <laughs> ให้มันไวๆ คำเบิ่งแบบคร่าวๆนี่ บางคนเบิ่งอาจสิเข้าใจเนาะ นะครับพี่น้องบางคนอาจสิบ่เข้าใจปานใด คลิปนี้ก็สิขอมา เฮ็ดรายละเอียดนะครับการเฮ็ดตูด ตูดตุ้มเนาะต้นก้นของตุ้มนะครับพี่น้อง ตุ้มสิงามบ่งามก็อยู่หม้องนี้แหละครับหม้องสำคัญครับผมหม้องเป็นรากฐานของตุ้มนี่แหละ <laughs> ก่อนอื่นนะครับมาเบิ่งนี้ก่อน นี่เด้อ อุปกรณ์ของเราครับ อันนี้ เห็นไหมเนาะ ผมตัดให้มันได้ สัดส่วนเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตูดนี่ผมเฮ็ดเป็นฝั่งนี้นะครับฝั่งที่ผมตัดนะครับ เดี๋ยวคลิปเต็มนี่ไปเบิ่งเดี๋ยวผมนี่ถิ่มลิงก์ไว้นะครับผมอยู่ท้ายคลิปนะครับคลิปเต็มของคลิปที่แล้วนะครับ ผมบางคลิปนะครับเขาเจ้าก็เฮ็ดแบบนี้ครับพี่น้อง สิเห็นอยู่เนาะ เขาเจ้าตุ้มกลมๆแบบนี้เนาะ สมมุติอันนี้เป็นดากมันนะครับนี่สมมุติหมู่นี้เป็นดากมัน เพิ่นสิวางไว้สิ เพิ่นสิตุ้มเพิ่นสิดากสุดท้ายหมู่ครับผม บางคนเขาเจ้าเฮ็ดเย็บไปเรียบร้อยแล้วล่ะดากเพิ่นจะไม่เฮ็ดสุดท้ายหมู่ เพิ่นสิวางตุ๊บจังซี่แล้วก็ ตัดครับผม นี่เพิ่นสิตัด ตรงนี้เนาะตัดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เย็บไปใส่กันครับ เพิ่นสิบ่ได้มาพับแบบนี้คือกับผมครับผม นี่ของผมที่พับแบบนี้พับดากตุ้มครับ ก็ได้คือกันครับผมพี่น้อง ก็ได้คือกัน แต่ผมว่าแบบพับครับผม แบบพับของผมว่านี่มันสิ น่าจะ มันเบิ่งแล้วมันเบิ่งแข็งแรงกว่ากันครับผม <laughs> เดี๋ยวมาอธิบายคร่าวๆก่อนนะครับ เพื่อคนมาเบิ่งคลิปเป็นคลิปแรกครับผม <laughs> อันนี้เป็นตะข่ายครับผม ตะข่าย ดำครับ เมตรละ 30 บาทครับผม ร้านค้า อุปกรณ์ก่อสร้างทั่วๆไปครับ ฝั่งนี้ครับผม กว้างนี่ ยาว50เซนครับ จาก ขอบพับนี่ครับผม อย่างละ12เซนครึ่งครับ12เซนครึ่ง12เซนครึ่ง12เซนครึ่งครับผมนี่ ตัด12เซนครึ่ง คือเป็น12เซนครึ่งครับที่เป็นสี่เหลี่ยมพอดีครับผมนี่ที่เป็นประมาณนี้ครับ เนี่ย จากคอนี้ครับผมจากคอนี้ขึ้นมาจากขอบพับนี่ครับนี่จากที่ผมตัดขึ้นไปนี่ ปื้อไปนี่สิเป็นความยาวของตุ่มครับผม เฮาขั้นตอนนี้สำคัญครับเฮาอยากได้ ตุ่ม ยาวตุ่มสั้นปานใดครับก็แล้วแต่เฮาครับของเฮาครับผม สำหรับคลิปนี้ผมเอา50เซนครับผมเนี่ย จากจุดนี้ครับผมจาก จุดที่ผมตัดตอนนี้ ยาวขึ้นเท่านี้ครับ50เซนครับตุ่มเฮาที่สูง ตุ่มเฮาที่สูง50เซนพอดีครับ พอตัดได้จังซี่แล้วพี่น้อง เฮาก็มาพับเลยครับผมนี่พับ ตามห้อยครับผม ตามห้อยตัดนี่ละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บพับมาสิ นี่ครับ นี่ กดไปเลยครับผมไม่ต้องย้ำมันหักหรอก โอ้ผมลองมึงเลย ขาดยากครับ <laughs> พับซื่อๆเดี๋ยวขาดยากอยู่เนี่ยนี่ครับ จากนั้นก็ขึ้นโตครับนี่ พับได้ส่วนแล้วก็ พับคือรูปจังน้อยจังน้อยพี่น้องนี่ พับ แบบนี้เลยครับพับตามคลิปผมก็ได้ครับผมนี่ นี่เป็นทรงของตุ่มครับนี่พับไปนี่นี่ นี่พับไปครับผมนี่ มันจะได้ประมาณนี้ครับผม บอกรายละเอียดของตุ้มเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ครับที่เป็นแบบนี้ครับผม ก่อนอื่นทำมามัดนี่ก่อนครับอย่าเพิ่งไปสนใจมืออื่นครับผม มามัดตรงนี้ก่อน นี่ครับ นี่หม่องปลายมันครับผม นี่ มัดให้มันได้ ระดับเดียวกันครับผม นี่ อันนี้เป็นผ้าใบ เอ้ยเป็นตะไคร่ หกเหลี่ยม หกเหลี่ยมนี่แหละ มันสิเฮ็ดยากแน่พี่น้อง ถ้าเป็นตะไคร่สี่เหลี่ยมนี่สิเฮ็ดง่ายครับ ตุ่มเฮ็ดง่าย แต่ว่ามันนั่น หาซื้อบ่ได้แล้วพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นเซาผลิตแล้ว <laughs> เพิ่นว่าเด้ ร้านค้าที่ผมไปซื้อมา นี่ครับปลายมัน อันนี้เป็นกกครับผม กะ นี่ครับพอพับได้สัดส่วนแล้วก็ แล้วแต่เลยครับเราจัดทรงก่อนอันไหนขึ้นก่อนขึ้นหลังก็ได้ เสียไว้นี้หรือไว้นี้ หรือไว้นี้ไว้นี้ก็ได้ก็ได้ก็ได้ครับผมก็ได้เบิดสุดทางครับ เนี่ย เรียบร้อยแล้วครับสมมติผมจะจังซี่เนาะเดี๋ยวทรงนี้ อะไรนี่มาปุ๊บนี่ จัดทรงเรียบร้อยก่อน อ่ะเอาทรงนี้ละ เข้ามา มัดไว้ก่อนครับพี่น้องกลับมันหลุดครับ สอดไปเลยครับสอดเสียกไปเลยนะ สอดเข้าไปครับผม สอดเข้าไป นี่สอดที่รถ นี่ครับมัดให้มันอยู่เลยครับผม เอาพออยู่กับพอแล้วครับ นี่ บัดนี้อยู่ๆแล้ว มาเริ่มกันเย็บเลยครับ คือเก่ากับพี่น้อง เห็นบ่ กล้องอาซินี่ครับ ปลายุกเอาครับผม เบ็ดห้างครับตาละข้างเบอร์หนึ่งครับผมดวงเบ็ดห้าง ก็ เอาตะไบมาเจียปลายออกครับ แล้วก็เอาครีมเอาอะไรยังมาง้างออกนิดนึงครับพี่น้องสิอยู่ลักษณะแบบนี้ครับ มันจะเป็นเข็มเย็บครับพี่น้อง นี่เสียกนี่ก็เป็นเสียก ผมไม่แน่ใจว่าเจ้าเอื้อนลังเท่าใดเป็นเสียก สีน้ำเงินครับผม แต่ก่อนคลิปก่อนนี่เป็นเสียกสีเขียวเนาะมันอาจสิเบิ่งยากแน่ อ่ะมาเริ่มกันเลยครับ นี่ครับเบิ่งทรงตุ่มกันก่อน อ่ะ ได้ทรงแล้ว สิเย็บจากนี้ไปพี่น้อง นี่ครับ มันสิมีหม่องเวิงเวิงว่างๆนี่ก็รวบมาให้เบิดครับผม เย็บ ไปก่อนครับพี่น้อง คืนนี้มื้อนี้ เย็บจากใต้ครับผม เย็บใต้ขึ้นบนครับ ปึ๊บ ส่วนแรก นี่ดึงไปครับ ตัวแรกอะใบมีอย่างไรพี่น้อง สามารถที่กับมัดธรรมดาครับ มัดเงื่อนตายเลยครับ ปึ๊บ นี่ครับ นี่ ปึ๊บ อ่ะ กะ เย็บไปธรรมดาครับพี่น้อง <laughs> กะ เอา มองตูดบ้างครับพี่น้องกะ เย็บพอมันอยู่ๆพอครับพี่น้องไม่ต้องมาเย็บที่ปานใด นี่ครับผมใส่นี่ครับผม ใส่นี่ปึ๊บ งัดขึ้นถึง นี้ ปึ๊บ เสียกะสิยาวเนี่ยพี่น้องกะว่ามัน ไม่ได้ตัดดูครับ นี่บางคนเพิ่นบ่เข้าใจขั้นตอนนี้ครับ สอบไปจังไดมาไหนตินี่ครับ พอแดงที่เรา เอาส่วนนี้ครับที่ไอ้ข้างซ้ายที่ผมจับครับเบี่ยงมานี่เบี่ยงนี่ครับเบี่ยงมาทางซ้าย เอาเข็มครับผม เข็มสอดตัวของมันเองครับนี่สอดตัวนี้ครับ นี่ครับ พี่น้องเข้าใจอยู่เนาะ มือขวาผมจับสอด ข้างล่างนี่ ปึ๊บสอดขึ้นไป ปึ๊บ นี่ครับ มันจะเป็นเงื่อนมัดพอดีพี่น้องปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนี่ สิมัดกันพอดีเลยแบบนี้ เงื่อนไอ้ มัดแบบนี้ครับผมไปเรื่อยๆครับนี่สิ ใส่ดีครับนี่ไปเรื่อยๆมัดไปเรื่อยๆครับ นี่ก็ อันนี้ก็ใส่มุมนี่ก็ได้ เข็มต่อไปก็เย็บอยู่มุมนี้ ปึ๊บ นี่ ขึ้นมานี่ ปึ๊บ นี่ครับนี่ ที่เป็นทรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆผมนะ ใส่ยังไงก็มัดอาจจะใส่นี้ เย็บกลางเย็บขอกนี่ก็ได้ครับผม หรือว่าเย็บ ด้านหนึ่งเย็บ2ก็ได้ครับพี่น้อง1 2 3อยู่มุมก็ได้ นะครับ นี่ เอา2ก็ได้พี่น้อง เพื่อความ มั่นคงครับผม <laughs> เห็นดูดีเนี่ยเนาะพี่น้องตึ๊บขึ้นมานี่ นี่ครับ เห็นซาๆเลยครับ สอดข้างล่างนี่ปึ๊บ ดึงไป นี่ ได้ทบพอดี อันนี้ก็ใส่กลางนี่ ปึ๊บ นี่ครับ นี่ เข็มต่อมาก็ใส่นี่ครับพี่น้อง นี่ตัวนี้ก็ ลังมองมึงอาจสิ นี่ครับ ปัญหาหนึ่งก็คือมองนี่คือกันครับพี่น้อง มันบรรจุครับผมเนี่ย เห็นบ่ส่วนนี้ครับผมเนี่ยส่วนที่ผมจับนี่ มันบ่ฮอดมุมครับแต่ว่าเราได้ตุ่มเราเย็บมาฮอดนี้แล้วก็ บ่เป็นหยังครับพี่น้องบ่ต้องไปซีเรียสกับมันเด้อ นี่เราปลายนี่ครับผม เราส่วนปลายนี้แล้วนะที่มันเหลือเนี่ย มือเป็นคลิปแรกผมปึ๊บมานี้ เราสอดเข้าไปก่อน จากนั้นเราก็มา ใส่มุมนี่ครับ นี่ ดึงไปเห็นไหม นี่ครับพี่น้อง ก็เย็บธรรมดาไปครับ ก็ ย่านสับสนกับ อาจสิบ่ได้ตัดต่อ ปานใดเด้อคลิปนี้ครับอาจสิเบิ่งยาวๆไปเด้อพี่น้อง ผู้ใดเข้าใจแล้วก็สิ เบื่อนะครับ <laughs> เอาฟังผมโม้ไปก่อนพี่น้อง นี่ก็เป็นหาหนึ่งเพื่อนครับพี่น้อง นี่เห็นไหมครับ นี่ ส่วนตัวนี้ครับผมมันบ่ได้ระดับครับมันอยู่ข้างล่าง มันอยู่ต่ำก็ขอบข้างบน กะบ่เป็นหยังครับผม แบบเก่าครับ สู่ข้างล่างไปก่อน นะครับ มาเย็บข้างล่าง นี่ข้างล่างเลย เย็บให้ขึ้นไปมุมครับนี่ขึ้นไปนี่ ดึงไปครับ พี่น้อง นะครับ คืนนี้ ปึ๊บ นี่ นี่ บ่แก่บ่ไปยังผมบ่ไปซีเรียสมัน นี่ มันมาได้แค่นี้ครับ ข้ามีฟืนเฮ็ดนี่ครับ มันช่องว่างมันหลายบ่เพียงพี่น้อง คันเฮาไปดึงแห้งมันอาจจะขาดได้ครับ นี่ก่อน เอาไปเรื่อยๆครับผม เย็บไปเรื่อยๆ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บนี่ มีเวลาว่างก็ เย็บที่ๆเลยพี่น้องเย็บที่เย็บห่างกันแล้วแต่เฮาครับ รับรองว่าปลาไหลบอกแน่นอนครับผม <laughs> ตุ่มหัวแข็งแรง 100% ครับสูตรนี้ ปึ๊บ อันนี้ เห็นไหมครับแป๊บเดียวได้3ทางแล้วพี่น้อง นี่ก็เย็บมานี่ นี่ตุ่มกัน โอ้ยตั้งตรงเลยพี่น้องเลยนะ นี่ครับ นี่ เอา เดี๋ยวเก็บให้มันแล้วก่อน ก็ พี่น้อง FC ถามมาก็ขอโทษด้วยครับเด้อบ่ได้เฮ็ดขายครับพี่น้อง บ่มีเวลาให้ดีครับ ผมมัน มีชุดหนึ่งที่ว่า หมู่พวกกันนี่แหละนี่หมู่พวกในวงเราเนี่ยเขาเจ้า ขอเฮ็ดให้แหน่ซั่นว่า โอ้ยบอกกันเลยว่าบ่เฮ็ดขายบ่ได้ขายก็ได้ ก็จังว่านี่ล่ะกินเหล้านำกันดูก็ ลึงกันเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่น อันละ40 บาทครับเอาให้เพิ่น <laughs> งาก็งา พลาสติกจังดีพี่น้อง <laughs> บ่ได้กำไรหยังดอก <laughs> บอกไว้ก่อน <laughs> นี่มานี่ นี่ครับผม นี่คัดข้างล่างมันตื่นอะไรกะ เอานี้ไปเลิกไปครับ นี่ มานี่ปึ๊บ นี่ข้าฮอดจุดนี้เขาก็ถอดนี่ออกได้ครับ ที่เขามาร์กออก โดนว่าพี่น้องว่าโดนก็โดนเติบอยู่เด้ ผมก็เลย ตัดออกครับท่อนนี้ <laughs> ที่ว่าอยู่ในคลิปเต็มนะพี่น้องตัดออก ไม่ได้ตัดออกครับผมไม่รีครับผมรีภาพให้มันนี่มันไวขึ้นครับ อันนี้ก็ บางคนมันก็เบิ่งบ่ทันเนาะเพิ่นก็ว่า คอมเมนต์เข้ามาครับผม ปึ๊บ นี่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็ยิบคืนนี้ขึ้นธรรมดาครับพี่น้อง ยิบนี่คืนนี้ปึ๊บปึ๊บ นี่ฮอตมุมนี้ครับ ยิบคืนนี้ เรียบร้อยแล้วครับ เอาสนิทก่อน นี่ครับ ในคลิปเต็มน่าจะเข้าใจเนาะพี่น้อง นี่คือมีปึ๊บไปนี่ปึ๊บ นี่ครับ บ่มีหลุดครับพี่น้อง นี่ บ่มีหลุดให้เลยบ่มีหลุด ตั้งโคโลอยู่นี่ นี่ เที่ยงปางงางเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ นี่ตุ้มปลาไหล เบิ่งเอาครับ โอ้ย เห็นทะเบียนรถเจ้าของ <laughs> สิว่าบอกเลขพี่น้องอีกแล้ว นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กันครับ ถ้าพี่น้องมีหยังสงสัยก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับผม คลิปอื่นๆ คลิปหยังก็ได้ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ